เอาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ
เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่
แต้มสองครับผมจวด มาทาน เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บ่ร้อยเนาะ
เอา เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว นะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งบรรยากาศรวมๆเดี๋ยวเฮาปักไปนำเดี๋ยวเฮาถ่ายชมนำนะครับอ่าว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะฮะ ครับผม อ่าเสียบ ไม้นี่นะครับผมเสียบเบ็ด เดี๋ยวยางยางตามเฮา เออยางตามหลังเฮานะ
อืมโอเค
สูตรไผสูตรมันนะครับ อ่า เอาเหยื่อลงเลิกหรือเอาเหยื่อตื้นหรือจังได รอติดตามผลงานว่ามันสิออกมาแบบใดนะฮะ เป็นที่น่าพอใจ หรือ
หลังจากที่เราไปปักเบ็ดเมื่อย่ำค่ำๆได้เวลา ไปเบิ่งผลงานครับผม นะฮะ ขณะนี้ จักทุ่มจักย่ำแล้วบ่จักว่า ฮะมาตั้งปีกันมาตั้งปีกัน ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราชมผลงานเลยเนี่ย ชมผลงาน ว่ามันสิเป็นแบบใดว่าเดือนแจ้งคักล่ะ เอา จะใส่เกลือมาอยู่น่ะ น้ำอะไรนี่ น้ำมันยังคักเด้ พี่พี่ หลังที่สี่หลังที่สี่เงียบกิ๊บครับผม ฮะ นี่นี่มันเมื่อกี้วัดหลังที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามอ่ะ
สี่ สามนะอันเป็นสี่
เออสาม
ประมาณนี้
เนาะไม่ เอา มามามา เอาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แต้มแรกครับผมแต้มแรกแหกหมาน เนี่ย ไอ้ยะ เป็นไหนผู้เอาแนว เป็นไหน
มาแล้วครับมาแล้ว
อ่า
ปลาข่อหน่อยครับผม
หนึ่งแต้มครับผม
ครับผม
ปลาข่อเล็ก ปลาข่อหน่อย
เนี่ย เอาถือถือว่าหมานเนาะ ถือว่าหมานแต้มแรก
แต้มแรกผ่านไปแต้มที่สองว่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เนี่ย
เยี่ยมไปเลยนี่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะมีเพลงฟังผมสุดยอด
เอาทุกคำลวง
อ่า ไว้เวลาผู้เบาแนวมือนี้
ครับผมมาอยู่ครับ
อืม ไอ้เบ็ดกบมันสิไว้
เครื่องผมมันเก่งกว่าครับ
เออ เนี่ย เพิ่งไม้ต่อไม้ต่อ หมานแรกหมานแรกแต้มแรกแหกหมาน
นี่วะเป็นสี่ปะ
แต้มแรกแหกหมาน ผู้สะพายเป้สุดยอดแล้ว นี่ทีมงานเอามาทาน พูนพูนเอา เอาบ่แมนแมนโอ้บ่ม เอาหมายต่อลงทางนั้น
บอกว่า วันหนึ่งกลับไปสี่ห้าหกตัวสิบกว่าตัวแปด
เอาแล้ว
แล้วนะฮะ แล้วมัน
เอาแล้วกล่องผู้เบาเนี่ย พังครับ <laughs> เก็บบ่าวมาได้ เนี่ย ครับโอ้ย
เดี๋ยวปลา
เงียบเบิดมั้ย เนี่ยครับ วิถีชีวิตหาอยู่หากินบ้านเฮาครับผม กับพ่อได้ปนได้แกล้งนะฮะ แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว
ก็เอาป้าหอวันนี้เนาะ
อัน แจ๋วนะ
ไปหอยกีป้าก็ป้าเป็นมดกัดใต้
โซนนี้โซนนี้เขาเรียบร้อยไม้ไม้เขามีโซนนี้ เขาปักไว้อยู่สี่ขั้นนะครับห้าขั้นนะครับ
อ่าฮะ
เบ็ดห้าขั้นนะครับ
เออฮะ
พร้อมเนี่ย วันนี้เขาสิโยกไปโซน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเขา ระยะทางโยก เส้นทางเปลี่ยนโซนนะครับของเขาหาซับป้าไปก่อนนะครับ เอา นั่น ฮะ เรียบร้อย นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมอีกหนึ่งแต้ม
มานับครับ
นี่
มานับครับผม
นี่ อ่าหลุดหลุดหลุดไปเลยโอ้แต้มสองครับแต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองมาแล้ว เนี่ย เนี่ยเขาโยกเขาบริโยกไว้ซื้อครับสับป้าพร้อม โอ้ยสุดยอดครับ
อือหือน่าช็อตปากผมนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไป นึกว่าจะได้ปลาคอใหญ่แต่เท่แล้วปลาคอน้อยซ้ำเด็กเอง แม่มันเนาะ นึกว่าสิใหญ่โอ้ยแต่ปลาคอ
ก็ก็ถือว่ามาเนาะ คือคือยังเห็นอีกครับ
แล้วก็ฟัง
อุ้ยตัวใหญ่นี่ว่า เอา ว้าวแนว นั่งเท้าเด้อ เอาเอาเอาครับ เอาแต้มสองไอ้เสียง มามาผู้บ่าวแนวมามา เอาเร็วนี่ครับ ยางผ่านไปเมื่อกี้ใส่เหงื่อไปเมื่อกี้ครับ เอาแล้วครับเด็ดเลยวันนี้ เอาละ ไปใส่เสีย โอ้อยู่นี่แหละครับบ่ท่านได้โยกไปใส่ครับโยกกลับมา โดนเลยครับโดนเลย
ครับผม
โดนเลยโดนเลย ถือถือก่อนถือก่อนนะ ถือนี่นี่นี่ถือนี่
ปั๊บปั๊บ
ถือสมองถือสมอง เอาแล้ว อึ๊บ อึ๊บมา
เอาเรื่องอยู่นะได้อยู่ได้
แต้มสองครับผมจวด เบ็ดป้าครับผมเบ็ดป้า
กล่องกูบอนี่เลยวะ
เนี่ยครับ
ฟุกครับฟุกฟุก
อ่า
ที่เรียกว่าป้ามันหิว
โอ้
โอ้ป้า
แต้มสามครับผมแต้มสาม
ป้าเจ็บไปนี่มันก็
เบ็ดเบ็ดนี่แต้มสองครับ เมื่อกี้ซับได้หนึ่งแต้ม เนี่ย
นั่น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 นี่ไฟนี่ นะ นี่
โมเมน
ไม่ไพ่ตัว
โอ้ย
เน่าเดี๋ยวเป็นเมนเด้อ
เอาวะอุ้ย
ไปกินซับได้เด้อครับ
นี่ยังวะ ตัวไงแม่เสียง
สมิโป่งไป
ใส่ในคลองนี่ไปสิ
อยู่ที่ทองนะครับบอ
ปลามันขึ้นมาหากิน
ช่วงหนาวครับ
อีหลี
อยู่บ่อยากลงน้ำไหลน้ำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนั้น
ผมไหลน้ำตั้งขึ้นไม่ได้ครับเป็นสิว สิวนี่
เอา นี่ยังอยู่ยังอยู่เอาละครับผม
เอาครับผมโอ้โหได้รุ่นเลยนะครับ
โอ้โหย อือหือ
ครับผมตัวนี้เป็นยังไงครับ
โอ้โหย
เอาเลยครับเด้อเบ็ดปลาเลยครับ
ดึงเลยครับดึงเลย
เบ็ดปลาเลยครับอันนี้มาลุ้นกันครับ
โอ้โหย เอา
โอ้ครับตัวนี้
เป้งครับบิ๊กบิ๊กครับบิ๊ก
บิ๊กไบ
ปลาข่อใหญ่ครับผม
เนี่ ย มาทาน
โอ้โห
เดี๋ยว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  เออ ยังไงครับผมยังไงครับเป้งเลยครับ
มานะครับผม อันนี้เบ็ดปลานะครับ
นี
มาแล้วครับผม่
มาแล้วเบ็ดปลามาแล้ว
สามหนึ่งครับสามหนึ่งนะ
อ่าครับ
เออ
ฮะ
โอ้ยเว้ยเอายับไป อืมแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ซับรุ่นน้อยก็นี่อยู่
สำนีบ่
อันนี้ครับ
ไอ้ยา
ใส่กำลังงามครับผม
ตลาดรุ่นนี้
เป่งเป่งครับเป่งเป่งไปไปที่แม่นจัวต่อเฮา มาครับผม สวัสดี ยามเช้าๆครับผม ตอนนี้ ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานเฮา เอ่อมาหาปักเบ็ดนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในเวลายามเช้าๆเราก็มากู้ทำการกู้เบ็ดนะครับ มาเบิ่งผลงานว่า บทสรุปมื้อนี้มันสิเป็นจั่งใดนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมเออไม่ใช่ปะเนี่ยไปสับว่าใช่หลังแรกครับบ่มีหยังครับหลังแรกเหยื่อเบิดมาครับย้ายมาฮอดโซนอีกโซนหนึ่งนะครับผมเนี่ยเออแล่นสวดๆแหละ
คือบ่กินเบ็ดว่ามันอยู่หยังเนาะวะ
ไม่เห็นเนาะเฮ็ดบ่แป้นนี่
มันใส่ที่นี่มันอยู่ต้มนี่วะ
เอาละบ่เหลือหยังเลย เมื่อกี้ก็จมมันสิแล้ว <laughs> ขั้นนี่หนองนี่ก็จมเหรอโอ้ยบ่เหลืออะไรเสีย บ่น่าสิอยู่ครับ ดึงไป แบบนี้บ่น่าสิอยู่ ผ่าน เอาล่ะ บรรยากาศเศร้าๆครับผม
เอาครับ
อันไหน
โอ้
อันไหน เนี่ย
เบ็ดสั้นเร็วหนึ่งอันนี้มันเป็นตั้มเบ็ดเสือ โอ้ อิหยังวะ
เอ้า
โอ้เอ้า
<laughs> นี่
เฮ้ย
เอายังอยู่
เอาครับ เอาช็อตช็อตไปช็อตไปครับโอ้ยสักกบสัก
เอา
เอาครับสักกบสักปลาครับผม
เอาเอายังอยู่ครับยังอยู่โอ้ว่าแต่หลุดไปแล้ว
เอา เอาครับ เอาครับพี่น้องครับเสาร์นี้มานอยู่ครับผม
สุดสุดยอด
ทั้งกบทั้งปลาเลยครับผม
นี่ครับเนี่ยว่างว่างอยู่นี่ครับเมื่อกี้ เบ็ดป้าอยู่นี่นะครับอันนี้ เบ็ดกบ
อ่ามานมานครับมาน
ซึ่งเสียบใกล้ๆกันเลยครับเนี่ย
มานครับผมมานแล้วเสาร์นี้ก็มานครับ
อยู่ทั้งสองครับอยู่ทั้งสอง
โอ้ บ่ผิดบ่บ่เอาแนวบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ
นี่
นะครับเบ็ดกบประชันเบ็ดปลาครับผม
นี
ได้ทั้งส่องครับ two in one
นี่นี่แล้วเมื่อกี้ว่าแต่เต้นไปบ่แม่น ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยว่าแต่มันเต้น ว่าแต่เต้น ตำอัน เบ็ดบ่แม่นตัวนี้
อ่า
โอ้
อืม
ครับจับจับจับเอาก่อนครับเดี๋ยวมันสิหลุดครับผมโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เนี่ย
อ่าครับ
เรียบร้อย
โอเคครับผม
มาตรฐาน เลย
ว่าแต่มันหลุด
ว่าก็เห็นห้อยมันอยู่แต่ว่ามันมันพุ่นมันลงไปอยู่ในน้ำ อันนี้ว่าแต่บ่ถึก
เอ้ย
ไปต่อเข้ามาเอ้า
เอาคันนี้คือโกงเนาะบัดนี้ จะได้คือเกี่ยวมุนอุยปุยเลยบัดนี้ อยู่บ่ร้อยเนาะเอาอยู่ครับ
เอา เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว เอาเลี้ยว โอ
เอาผม
้ ไอ้ยา
เอามานี่เลยครับ
มาอีกแล้ว
ไอช่อนครับไอช่อน
มาทานเนี่ย
ครับผม เบ็ดปลาครับ
โอ้ตัวกำลังงามเนาะ
ครับผมใส่กำลังงาม
โอ้ โอ้ตัวกำลังงามเลยเนี่ย
อันนี้ครับละเป็นวิธีหากินบ้านนอกเขาครับ
เนาะหากินตามวิถีชาวบ้าน
แมนแมนครับผม
สูตรตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับผม
โอ้เกือบมาว่าท่านครับเกือบหลุดครับนี่
แต่น้อยจนใหญ่พ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ
ครับ หลังจากเวียกจากงานก็มาหาใส่เบ็ดใส่หยังนี่ล่ะ
ไอ้ยา โอ
พ่อบ่ต้อ้งซื้อกับเขาวเขา
แม่น มาทานมาทานถือว่าความอุดมสมบูรณ์ยังมาทานอยู่
เกือบหลุดเกือบหลุด อยู่อยู่อยู่
ก็พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่นะ
ครับผม
บ่ต้องซื้อกับข้าวกับเขาว <coughs> ไหนถึงกับโกง
นี่ครับถึงกับโป่งครับ
เอา
ถึงกับโป่งครับถึงกับโป่ง
โบแม่นแม่นเหรอวะ อุ้ย
ถึงกับโป่งแต่ว่า
งอจนแบบนี้เลย
แต่ว่าสิอยู่บ่
คือปะ หนักหนักอยู่ บ่อยู่แล้วดึงมัน
โอ้ยหลุด หลุดไปทางไหนวะ
ดึงมันนั่น บ่อยู่ ไว้โอกาสหน้า วะ
ครับถึงกับดินครับผม
ไป
ถึงกับดินครับ
เอา
ถึงกับดินถึงกับดิน
ยังดิ้นอยู่นะ
ยังดินอยู่ครับผมยังดิน
เอาแล้ว เฮ้ย
อยู่ครับผมโอ้
โอ้ย
ย ดินบางแห้ง
จว ดครับ
ดินบางแห้งครับโดน
โอ้ยเอาเอากันยังกันยังดีดี โอ้ยปลาข่อน้อยครับผมนี่ดึงจนโกงครับผมไปต่อเฮาจวด
ปลาหน่อยอยู่บ่ อยู่อยู่บ่อยู่
เอา เอาเอา
เขาอยู่อีกแล้วมั้งนี่
เอาอยู่อีกแล้ว โอ้ยเลยปลาข่อน้อย
อ๋อ
โอ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
ไปถึง
นะ
สะสมไปเรื่อยๆครับโอ้ยเกือบหลุด
นี่ สุดยอด เอาเอาเอาไปต่อจวด บรรยากาศยามเช้าโอ้ สุดยอดอ่ะเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ จบ ไปได้ด้วยดีครับผมถือว่า เช้านี้หมานครับหมานอยู่นะครับกับผู้บ่าวแนว
มันครับ มาสอบประมาณ
Channel นะครับผมโอ้ถือว่าถือว่าหมานถือว่าหมานเนาะ
โอเคครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่เด้อครับผมนะฮะ